ฮัลโหลครับ วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีครับ ไปที่เฮาส์เทมอสไหมครับ หรือว่าไปตลาดปลาหรือคิรินเล็ก <laughs> เอาไปเที่ยวครับ
งานของท็อปก็คืองานของทีม งานของทีมก็คืองานของบริษัท และงานของบริษัทเนี่ยก็คืองานของพีมนะ พีมเป็นผู้บริหารนะไม่ต้องลงมือทำทุกอย่างเองก็ได้ แต่พีมต้องรู้ว่าจะให้กำลังใจลูกน้องได้ยังไง ให้เขาทำงานได้อย่างราบรื่นไม่สะดุด และที่สำคัญ งานเนี้ยเป็นงานแรกของพีมนะ ทุกคนเนี่ยกำลังพยายามอย่างเต็มที่ทั้งท็อปแล้วก็ทีม เพื่อทำให้งานนี้มันสำเร็จเพื่อพีมนะ
พี่ยาสึซังคะ
ครับ
Please take me to the factory.
อ๋อไม่ไปเที่ยวหรอครับ
今みんなスピードを上げてやってるので、もう少々お待ちください。
はい。
今、はい、やってますので、確認するのでお待ちくださいね。
ありがとうございます。
はい。
นี่ พีมมาได้ไงเนี่ย
กี้มาทำงานได้ พิมเป็นรองประธาน พิมจะไม่มาได้ไงคะ
แต่นี่มันงานในส่วนที่วิศวกรต้องรับผิดชอบนะ
กี้บอกพีมเองนะ ว่างานของกี้ก็เป็นงานของพีมเหมือนกัน ถึงพีมจะช่วยงานวิศวะโดยตรงไม่ได้ แต่อย่างน้อยพีมก็อยากอยู่หน้างานคอย support ในส่วนที่พีมช่วยได้ พีมจะได้เรียนรู้งานไปด้วยไงคะ
เยี่ยมมากค่ะ ท่านรอง